สวัสดีครับ วันนี้เราชาวเรื่อยเปื่อยไดอารี่เจอกันอีกแล้วนะครับ อยู่กับพี่เต้ยครับ ในรายการ COOK ไปเรื่อย แล้วก็พี่บอลนะครับ สวัสดีครับพี่บอล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<coughs> วันนี้มาทำเมนูอะไรอ่ะ
วันนี้มาทำต้มแซ่บซี่โครงหมูนะครับ ใหญ่ๆเลยครับผม
เฮ้ยคุ้น
มา ครั้งครั้งที่สองครั้งแรกมันผิดพลาดนิดหนึ่ง
ๆไฟล์เสียนิดหน่อยไฟล์กล้องเสียนิดหน่อย
ใช่ครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องมาต้มน้ำแล้วก็ค่อยมาเตรียมของเครื่องเคียงนะครับ เพราะว่าเราจะใช้เวลาในการต้มน้ำ ระยะ นานพอสมควรครับ เพราะว่าจะให้หมูมันเปื่อยนิดนึง จะได้กินแซ่บๆ
ระยะนาน สับมึงแปลกๆระยะนานพอสมควร
<laughs> เฮ้ยกู สับเยอะ
สับหมูอ่ะ
ใช่ครับสับหมูเฮ้ยอะไร
โอ้ยเหี้ยเอ้ยเสียเวลากูเหลือเกิน
<laughs> เสียเวลาทำคลิปเหรอครับ
ใช่ไง
<laughs> คุณไม่มีเวลาทำอย่างอื่นอยู่แล้ว
ได้ฝากคนดูแบบรอชมไอ้การเล่นเกมของพวกคุณด้วย
ฝากทุกคนติดตาม เกมของพวกเราด้วยนะครับ พวกเรามีดวลไปเรื่อยแล้วก็ทายไปเรื่อยนะครับ พวกเราจะลง อาจจะลงทุกๆวันพุธเอ่อวันศุกร์แล้วก็มี รายการใหม่เข้ามาเล่นไปเรื่อยครับ เกี่ยวกับเกมครับผม ถ้าใครชอบเกมก็ฝากติดตามนะครับ อาจจะลงวันอาทิตย์นะครับผม ไว้เจอกันนะ ก่อนอื่นเลยแล้วก็มา หั่นหมูสับหมูครับ แล้วก็ค่อยไปล้าง เพราะว่าดูเมือกแล้วก็สมควรล้างนะ
มันเน่าหรือเปล่าครับเมือกมันอย่างนั้นนะ
โอ้ โห ผมว่าเนื้อหมูผมไม่เน่าเหมือนของใครบางคนนะ รู้ว่าเน่าก็ยังจะกินเออแล้วมันที่เรา
ไม่มีผมไม่เคยกิน น้ำมันเน่าแต่ว่าเนื้อมันไม่เน่าครับผมไปเอาไปล้างเรามากิน
อ่ะให้ทุกคนตัดสินเลยอ่ะเวลาน้ำเน่าก็คือมันก็เน่าหมดอะ
แต่หมูมันไม่เน่าไง
แล้วมึงกินท้องเสียแล้วมันเน่ามันเสียปะล่ะ
มันเสียเพราะอย่างอื่นเปล่า
โอ้น้ำมัน อธิบายมันนี้ครับทุกคนอธิบายมันนี้ ให้มันเข้าใจอีกทีดิ
อะไรวะ
ถ้ามันเน่าอยู่ที่เดียวกันมึงเคยได้ยินศัพท์ที่ว่า ปลาเน่าทีเดียวตายยกของวะอะไรอะ
มันไม่น่าใช่คำนั้นนะ ปลาเน่าตัวเดียวมันอะไรนะเอาไม่รู้อะ
<laughs> ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ด้วยนะครับให้ให้พวกโง่สองคนนี้มันรู้ด้วย เออ
ไอ้เหี้ยเก่งภาษาไทยซะด้วยเราอะ
ใช่ อยู่อังกฤษนานเอ้ยไม่ใช่ อยู่ อยู่ต่างประเทศนานก็
อยู่อเมริกาอเมริกา
อืมต่างประเทศนานก็จะภาษาก็จะ แปลกๆหน่อยครับ นี่เรามาตับมุกปะเนี่ย
เดี๋ยววะงั้น เดี๋ยวกำลังจะเข้าเลยเมื่อกี้
ใส่ไปดิ
งั้นอย่างนี้ภาษาอังกฤษคุณก็เก่งเลยเดี๋ยว
โอ้ยแน่นอนอยู่แล้ว
เฮ้ยอะไร อย่างสีเหลืองอ่ะ
สีเหลืองก็ yellow ไงครับคุณ
เฮ้ยมีดอ่ะ
มีก็อีโต้ครับผม
กูข้ามมาเนี่ยมะไอ้มะม่วงอ่ะ
mango
เฮ้ย แล้วชายเมียงอ่ะ
สามีก็เชียงใหม่ไง
ชายเลียงอ่ะครับ
เชียงราย
ชายสี่อ่ะ
มีกิ้ว
โอ้ยเหี้ยของแท้วะ
ไงล่ะบอกเลยภาษาอังกฤษล้วนๆเฮ้ย
ถ้ามันจะ ถ้าจะของแท้มันต้องได้อีกคำหนึ่งครับ
อะไรครับ
ชายน้อยอะครับ
โอ้เอาเอาเอาชายกลางอยู่นะ
อะไรวะนะ
เล่นอะไรมึงเล่นอะไรกูจะทำงาน
กูไม่รู้กันกูเห็น อ่าพี่เต้นเขาเล่นอะเต้นบุฟเฟ่อะ
อ๋อ อย่าไปดูเขาเยอะอย่าไปดูเขาเยอะช่วงนั้นนะมาดู
กูก็จำไม่ได้เหมือนกัน จะแบ่งมามาดูเราบ้าง
ใช่มาดูช่องเราบ้างครับอย่าไปดูเขาเยอะเขา คนซับเยอะแล้วครับ แล้วก็ เอาไปล้างนะครับ ถือว่าหมูกล้องโอเคมั้งคิดว่านะ ไม่อันนี้ไม่ขาด โอเคครับแล้วก็ล้างหมูเสร็จแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็ก่อนอื่นเลยเราก็มาหั่น ก่อนที่จะใส่หมูลงไปเดี๋ยวมันจะคาวนะเราก็มาหั่น
หั่น
ข่ากับตะไคร้กับใบมะกรูดนะครับ
อ๋อ นึกว่าหั่นเกลือ
หั่นเกลือทำไม
ไม่รู้กันข่าวไง
เออ ส่วนเกลือก็ใส่ลงไปชิ้นเล็กน้อยเพื่อเพื่อเติมความหวาน ให้หมูนะ นั่นแน่คุณไม่รู้สิว่าเกลือมันเติมความหวานใช่ปะล่ะ
ผมรู้อยู่แล้ว ก็คือใส่เกลือลงไปเพื่อให้เราได้ใส่น้ำตาลเพิ่มเยอะๆใช่ไหมล่ะมันก็จะได้หวานขึ้น
คุณเรียนมาไม่ใช่ไหม
ใช่ไหม
ไม่ใช่ บ้าหรือเปล่า
พอใส่เกลือไปปุ๊บเฮ้ยเค็มว่ะเฮียเติมน้ำตาลดีกว่าใช่ไหมล่ะ ไม่เห็นกูนี่แม่งฉลาดจริงๆไอ้เฮีย
ไปเรียนสูตรไหนมาเนี่ยเฮีย
เฮ้ยกูเข้าใจกูรู้
ไปเรียนที่ไหนมา
อ่าเรียนที่เอ่อเชฟเต้อะ
เออเชฟเต้ไม่เคยสอนไม่สอนใครด้วย
สอนใครไม่เป็นหรอกครับเชฟเต้อะ
โอ้หอม
เด็กใหม่ก็ด่าเขาจนเขาออกหมด
แต่ภาคปฏิบัติอืมด่าดิทำให้ถูกใจกูก็ด่าดิ
ไอ้เหี้ย
ใส่ใบมะกรูดไปเลยครับ ดูดูดู แล้วก็ หั่นข่าครับผม
แปลว่าสุภาพเลยเนี่ยไอ้แปลว่าเป็นผู้หญิงใช่ไหมน่ะ
อะไรอ่ะ
หั่นค่าถ้าหั่นครับเนี่ยมันจะเป็นผู้ชาย
เออผู้ชายก็ใช้ได้ค่ะเห็นไหมอ่ะ
อืม
คุณไปจำที่ไหนมา
มันไม่เต็มไง นำมาจากเซฟเตอร์ครับ
เชฟเต้อีกแล้วเชฟเต้สอนมึงทุกอย่างไหมเนี่ยใครวะ
สอนทุกอย่างยกเว้นเรื่องที่ดีๆครับ
เออดีหมดคุณดีหมด
อย่างเช่นดีอะไรบ้างครับสักสองดีดิ
อืม ดีแต่แฮกเออ
ดีไม่ห่างเหินดีหมอะไรก็พูดไปหรือว่าอะไรเนี่ย
เออ ดีอยู่แล้วมันดีตลอดไง เอ้ย ส่วนอันอันที่เหลือเราก็บ้างมันหน่อยนึงอันนี้เรา เอาความหอม ไงบอกแล้วของแท้ มีดคน คุณบอลคุณเป็นพนักงานยังไงเนี่ยคุณไม่ฝนมีดเลยอะ
ทำไมต้องฝนล่ะ
หั่นไม่เข้าอ่ะ
ส่งไม่ดิเดี๋ยวฝนให้แต่ส่งกลับมึงต้องจ่ายเองนะ
<laughs> เพื่อ
มันไม่รู้ว่ามึงบอกให้กูฝนให้อะ
โอเค แล้วเราก็ เทลงไป โหเยอะมาก บอกเลยหอมหอมยันพรุ่งนี้อ่ะ โอเคครับ เราก็รอเอ่อ น้ำเดือดนะครับค่อยถึงจะใส่หมูนะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาตำพริกแล้วก็หั่นหอม ตำพริกพริกแค่นี้จะเผ็ดไหมพี่วัน
ไม่เห็นอะ
หรอโอ้โห
หม้อหมูบังกู
ครั้ง จะได้ครั้งก่อนนะอันนั้นอ่ะ ไอ้ฮ่าฮ่า สูตรทีเดียว
อะไรวะ
อันแรกไงสูตรคำแรกอ่ะ
อ๋อ ไอแตกอะนะ
เออ
ว่ามึงไปทำเสียไง
<laughs>
너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니?
음. 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에
โอเคครับเราก็มาใส่หมูเลยครับผม
ใส่หมัวเลยเหรอ
ใช่ใส่หมูใส่หมู สมุนไพรมากเยี่ยมมากเลย
คุณคุณเห็นเขาร้องเพลงตอนทำอาหารไหม
เห็นเห็นคลิปนั้นน่าทำมากเลยแต่ คุณคิดว่าผมร้องได้เหรอ
คือมันไม่ได้อยู่ที่ร้องได้ป่าวะ มันอยู่ที่ว่ามึงกล้าร้องเปล่าแค่นั้นแหละ
อยู่ที่อะไร <laughs> ผมกล้าร้องแต่คนฟังเขาจะกล้าดูกับผมหรือเปล่า
เฮ้ยคนดูไม่มีหรอก
นี่เฮ้ยน้ำมันล้นอ่ะคุณ
ก็ซ้อนมันออกดิครับ
ซ้อนเลยเหรอซ้อนอีกแล้วเหรอ
ซ้อนมันออกดิ
โอเคครับแล้วเราก็จะใส่เกลือลงไปนะครับ
ใส่เกียร์เลยเหรอ
ใช่ครับเพื่อความหอมและหวานนะครับ สักสามกรัมก็พอครับผม
ก็ใส่น้ำตาลได้เยอะขึ้นเหมือนที่ผมว่าใช่ไหม
<laughs> เราจะไม่ใส่น้ำตาลนะครับ อี พี นี้เพราะว่า เวลาเราใส่เกลือเข้าไปต้มในเนื้อสัตว์แล้วความหวานของเนื้อสัตว์มันจะออกมาเอง นั่นคือทริคนะครับ
มั่วแล้วไอ้เหี้ย ไม่เคยได้ยินนะครับเนี่ย
ไม่เคยมั่ว มั่ว โอเคครับต่อไปเราก็จะมาหั่นมะนาวทิ้งไว้แล้วก็ ของเราก็เตรียมไว้นะครับแค่นี้แหละมี เอ่อผักชีหอมหัวใหญ่แล้วก็มีหอมเขียวซอยครับ แล้วก็เราก็จะหั่นมะนาวทิ้งไว้แล้วก็รอ น้ำเดือดแล้วก็ประมาณสัก ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งนะครับกลับมาดูอีกทีเพื่อ ให้หมูมันเปื่อยแล้วจากนั้นก็เราค่อยมาปรุงนิดหน่อยแล้วก็ปรุงได้ครับ ไป ส่วนรสชาติก็แล้วแต่ความชอบนะใครเปรี้ยวก็ใส่มะนาวเยอะนะครับส่วนถ้าใครชอบเค็มก็ใส่น้ำปลาเยอะ
ไอ้นี่ผมเชื่อเลยแต่คนอื่นนี่อาจจะชอบเปรี้ยวชอบเค็มชอบเผ็ดนะแต่เชฟเต้ยเนี่ยชอบแบบไม่อร่อยนะครับทุกคน
ๆอะไรอ่ะ <laughs> อร่อยมันอร่อยทุกคลิปคุณคุณอย่ากล่าวหาผมดิ คุณว่าผมโกหกลูกเพจผมเหรอคนดูผมเหรอ
เฮ้ยผมเชื่ออยู่ว่ามันอร่อยอะแต่ว่า เก้าจุดเก้าที่ผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
เฮ้ยคุณต้องรอเดี๋ยวผมกลับไปทำให้มันกินว่าคุณจะตาค้างบอกเลย
โอ้ถ้าคุณกลับมาผมอายุไม่ยืนผมคงอยู่ไม่ถึงเลยครับถ้าต้องรอคุณกลับมา
ไม่นานหรอก โอเคครับ โอเคครับแล้วไว้ไปเจอกันตอนหมูใกล้จะสุกแล้วครับไป โอเคครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันมันจะเป็นไง วู้ร้อน ว้าว ต่ออื่นเราก็มาใส่หอมแล้วก็เราจะมาปรุงกันนะครับ ใส่พวกหอมที่หั่นไว้ครับผม น้ำมันน้อยพี่บอล
มึงไม่เติมไง
เติมเติมอีกแล้ว
เออ มันบกใช่ไหมล่ะ
เนี่ยมันบก
คนดูไม่เข้าใจนะบกไปว่าอะไรอ่ะ
บกแปลว่าที่ไม่ใช่น้ำอะครับ
อันนั้นมันโบกอันนั้นมันมันผืนดิน
ไม่
โอ้ย
น้ำบกก็คือมันลดครับน้ำมันลด
ก็คือน้ำมันใช่ไหม
น้ำน้ำต้มนี่แหละมันลด
เราเฮ้ยมันลดก็ดีเลยเดี๋ยวที่ไปซื้อไว้เราเผื่อแบบได้เยอะนะเว้ย
เข้าใจอะไรยากจังอะ ไปดิ เออ
แย่ว่ะ
ใช่แย่มากมุกมืออะ
โอ้ยเหี้ย ตลกดังทั่วฟ้าเมืองไทยเขาเล่นกันไปทั่วไอ้เหี้ยมึงมีมึงปฏิเสธอยู่คนเดียว
ไม่ใช่กู
เนี่ย
ไม่ใช่ตลกดังเท่ากู
มึงไม่ใช่ตลกไอ้เหี้ยมึงก็แค่ไอ้เหี้ย มึงก็แค่เด็กเหี้ยที่ทำกับข้าวเป็นนิดหน่อย
นิดหน่อยอะวะ
นิดหน่อยไอ้เหี้ย
แล้วตลกล่ะตลกก็เยอะ
นี่ตลกที่อะไรไม่มีหรอกตลกอะ
น้ำปลา ใส่สองโต๊ะช้อนโต๊ะนะครับ โอ้ นี่ช้อนกูช้อนโต๊ะกู ไม่เล่นเหรอวะ
ช้อนโต๊ะมึงก็
ไม่เห็นเลยดิ
มึงก็เอาช้อนไปช้อนที่โต๊ะดิวะ เอาอย่างนี้หรอกไอ้เหี้ย
ว้า เงียบเลยทุกคนเงียบครับ
เงียบพี่อะไรคนเขาเงียบอยู่แล้วไม่มีคนดู
อืมมุกไม่ได้ มีคลิปกูเป็นพันเลยนะเว้ย
โอ้โหเราญาติญาติด้วยกันไอ้เหี้ยเป็นพันอะ นั่นแหละ
ดีกว่าไม่มีป่าวะ
ไม่ใช่แหละ แค่กูดูคนเดียวก็สมมติแปดสิบวิวใช่ไหมกูดูคนเดียวไปห้าสิบอ่ะเหี้ย
เออ เหี้ย ชิมครับ หอมน้ำปลาเลยป่ะพี่มันน่าจะเค็มว่ะ
เกมมาเดี๋ยว
เค็มหน่อยนึง
เกมก็เติมเปรี้ยวไป
ไม่ได้เค็มมาก พอดีเราเราเราต้องเติมน้ำใช่ป่ะคุณบอกน้ำมันบกอ่ะ
แต่ยังไม่ได้ใส่พริกอ่ะ
ก็ไม่ได้ใส่ไงก็ยังไม่ได้ใส่คุณก็ชิมปรุงก่อน นี่คุณว่าผมลืมอีกแล้วเหรอ
เหี้ย
ผมไม่ได้ลืมทุกคนผมไม่ลืม
กูก็แค่ถามทำไมมึงต้องขึ้นเสียงด้วยอ่ะไอ้เหี้ย
ผมแค่กะถูกแล้ว
แค่ถามเฉยๆกูไม่ได้บอกมึงลืมกูแค่ถาม
มึงว่าผมลืมทุกอีพีเลยอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
แต่มันอร่อยแล้วนะ
คือเมื่อกี้คุณร้อนตัวนะคุณรู้เปล่าคุณคุณแบบร้อนตัว
จะเติมน้ำอีกเหรอ ผมไม่ได้ร้อนตัวทุกคนผมไม่ได้ร้อนตัว
เออไอ้เหี้ย
มันด่าผมทุก อี พี เลยอ่ะมันว่าผมลืมอ่ะ
โอ้โหกูแค่ถามเฉยๆมึงขึ้นเองไอ้สัส ไอ้เหี้ย
โอเคครับเราจะมาใส่น้ำมะนาวเฮ้ยมะนาวเราใส่ทีหลังดีกว่าเดี๋ยวเผื่อมีคนมากินด้วย
ใช่ไหมตอนมึงพูดว่าน้ำมันนาวกูนึกว่ามึงพูดว่าน้ำมันงาไอ้เหี้ย
อ่า น้ำมัน
น้ำมันนาว
น้ำมันเน่น้ำมันเน่น้ำมันเน่ เรามาใส่พริกกันนะครับอู้ อู้พริก อู้ ก็ไม่เผ็ดเท่าไหร่หรอกเนาะ แต่ตอนออกไม่รู้เด้อ น้องเอ้ย เราจะใส่มะนาวแยกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันเปรี้ยวเกินไปมันจะเน่าไวเหมือนคนกินหมูเน่าครับ ไม่รู้จักดูอะ
มันไม่มีใครกินหรอกครับหมูเน่าไอ้เหี้ย
อืม
คือหมูมันไม่เน่าครับผมอธิบายอีกทีแล้วกันคือน้ำมันเน่าเฉยๆแล้วแต่หมูมันไม่เน่าผมเลยเอาหมูออกมาล้าง เอ้ยเหี้ยอะไรของมึงวะ
แล้วมึงกินมึงท้องเสียปะล่ะ
มันอาจจะท้องเสียจากอย่างอื่นก็ได้ครับคือคุณโทษหมูแบบไม่มีหลักฐานเลยอันนี้คือผมปักปำคุณได้นะ
มันบอกว่าท้องเสียจากอย่างอื่นมันกินอะไรอย่างอื่นบ้างอะไม่มีอะไรมีแต่น้ำแล้วก็น้ำเปล่าน้ำเปล่ามันเสียได้ไหมล่ะ
คือ น้ำเปล่ามันอาจจะตากแดดนานนะมันก็อาจจะเสียได้โอ้วะเหี้ย
อืม
อากาศไทยร้อนเลยเหี้ย
อืม ไปเรื่อยอ่ะ อืมเผ็ดวู้ วู้ วู้
อันนี้อะไร
เผ็ด อร่อยแล้วทุกคนโอเคเราหิวข้าวแล้วมาปรุงกันดีกว่า ตักแล้วก็มาใส่ เอ่อ แล้วก็ปิดไฟนะครับ
เฮ้ยแม้แต่ถ้วยยังคุ้นเลยอะ
ทำไมวะ
รู้สึกเหมือนอันเดิมยังไงก็ไม่รู้อะ หรือเปล่าวะ เป็นรูปแมวเลย
เออเราแก้แล้วมันก็มีที่ช่วยแมวเปล่าวะ มันเป็นแก้มือจิตครั้งก่อนนะเพราะว่าไฟมันเสีย
เฮ้ยไม้เสียหรือไอ้อย่างอื่นนะไอ้เหี้ย ไม่อร่อยมากไอ้เหี้ย
ไฟเสียครับ อร่อยอยู่แล้ว บอกแล้วอีพีนั้นแม่กูก็ยืนดันให้แล้วไงที่มึงถามว่าแม่กูทานอร่อยเปล่า
แม่มึงบอกว่าแม่มึงเอาไปปรุงเยอะไง
ปรุงใหม่ไม่ได้ปรุงเยอะ
แบบแม่ก็ไม่ได้ปรุงเยอะหรอกก็แค่ใส่รสไอ้อะไรรสดีผงชูรสน้ำปลาน้ำตาลใหม่อ่ะไม่ได้ปรุงเยอะไอ้เหี้ย ใช่ไหมที่มึงพูดให้กูฟังอ่ะ
กูไม่ใส่ผงชูรสอยู่แล้วแม่กูเป็นคนกินผงชูรสไง
แกเลยไปใส่ใช่ไหมล่ะเพราะมันไม่อร่อยอะ
มันไม่นัวมันอร่อยมันไม่นัว
โอ้ยไม่นัวนี่คือไม่อร่อยแล้วมึงรู้ปะเนี่ย
อร่อยดีครับโอเคครับที่เหลือก็เก็บไว้ก่อน
นี่แม่ต้องมา confirm เลยนะเนี่ยโอเคว่าอร่อยจริงอ่ะอันนี้ถ้าไม่มา confirm นี่กูถือว่าแบบ มึงโกหกกูนะโอเคปะ
เออแม่คอมเมนต์เลยครับมันอร่อยมากอุ้ยน่ากินเลย โอเคเราก็มาใส่มะนาวครับ
ครั้งก่อนคุณบอกว่ามะนาวไม่เปรี้ยวอ่ะ
ใครชอบเปรี้ยวก็กิน อ่าอันนั้นมันของคนละ อี พี แล้วคุณ ของเอ่อ น้ำพริกกะปิเหรอ
อ๋อที่เสีย อ๋อแล้วพี่กะปิเออว่ะ
ใช่
ใส่จนไอ้สีกะปิซี่แหละ
แต่คุณรู้ไหมผมไปกินวันที่สองวันต่อมาเปรี้ยวนะอร่อยดีด้วยไม่ต้องเพิ่มอะไรอ่ะอร่อยเลยอ่ะ
เออ ไอ้เหี้ย
ไม่รู้ทำไมอะ
ได้ไงวะ เออ เนี่ยมึงบีบจนสีกะปิจางอ่ะวันนั้นอ่ะจนแม่งกัดกะปิจางไปหมดเลยอะ
เพราะมันมะนาวมันอยู่นานแล้วไงมันตากแดดนาน อะไรอ่ะ
มึงอันเดียวกันกับน้ำเปล่ากูพอดีอ่ะ แต่เก๋
ไม่มะนาวมันอยู่ในตู้นานแล้วมันอันเนี้ย โอเค
เหรอ
แล้วก็เสร็จแล้วครับแล้วก็เอาข้าวไปอุ่นแล้วเราจะไปกินกันครับ โอเคครับก็มาถึงช่วงกินแล้วนะครับวันนี้น่ากินมากเลย หิวเลยอ่ะ เป็นไงพี่วันหน้าตาของผมน่ากินใช่ไหมล่ะอาหารผมอะ
ในหน้าหน้าตามึงไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าหน้าอาหารก็โอเคน่ากินอยู่
อาหารน่ากินอยู่แล้วไปเราไปลุยกันเลยครับผมไปกินกันหิวแล้ว อยู่ดิ อืมชิ้นโตๆว้าว อู้
ไม่อายว่ะ
<laughs> เผ็ด <coughs> อร่อยเผ็ดต้มแซ่บแซ่บจริง อุ้ยกินด้วยไหมกินด้วยไหมครับ
ผมกินไปแล้วครับเมื่อกี้ตอนคุณถ่ายอยู่อะ
อ๋อได้ปะมันลุยเลยอ่ะมันเปื่อยพอดีเลยอะ
พอดีเลยอ่ะ
อืม
ทำไมเชฟเต้ทำอะไรออกมาพอดีทุกอย่างเลยวะไม่เข้าใจวะ
อืม ชัตเตอร์เก่งไง มีมีอย่างเดียวอ่ะคือเก่ง
ไม่เก่งก็โม้อะมีสองอย่างแล้วกัน
<laughs> เก่งอยู่แล้วผมไม่เคยโม้ ผมไม่ได้โม้นะครับผมไม่ได้โม้
อืม
อืม อ๋อ ชื่นใจ แต่ไปกินร้อนๆอะไรหน้าร้อนอย่างเงี้ยโอ้ ยิ่งร้อนไปอีกว่ะ
One, two, three, four, one, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 음. 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에 열 번 내 맘이 움직여. 음. 이상하고 아름다운 느낌이 좋아. 걱정되고 One, two, three, four, one, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니?
โอเคคำสุดท้ายครับทุกคนอ่า
이상하고 아름
โอ้เผ็ดอ่าอร่อยเผ็ดด้วย
걱정
หน้ามันทรมานแล้วมัน
อ่าโอเคครับอิ่มแล้วครับ
เดี๋ยว
ก่อนโอเคโอเคครับพี่บอลอิ่มแล้วครับ
โอเคครับ
เอออิ่มเลยครับอืมถามไหมว่าเท่าไหร่อะ
นะรวมๆก็ดีอยู่นะเฮ้ยมันถามอยู่หรอว่าถามไปก็ไม่ได้ความจริงไอ้เหี้ยแต่ก็ถามเป็นวิพิธีแล้วกันมันคือพิธีของช่องเราไงได้เท่าไหร่ครับเมนูเนี้ย
อืม ได้ไหมได้ เออผมให้เก้าจุดห้าไปแล้วเฮ้ยซี่โครงหมูต้มแซ่บ
ไก่ต้มน้ำปลาเนี่ย เก้าเก้าจุดห้า เก้าจุดห้าเลยเหรอ
อืมใช่ไงหน้าตาก็ออกมาดีความอร่อยก็ได้อีกห้าเผื่อๆไว้ไงเดี๋ยวคนดูว่าเยอะเกิน
โอ้ยเหี้ย แบ่งเยอะไปอีก โอ้กูอยากถามรายละเอียดเลยว่าคะแนนมาจากไหนบ้างเก้าจุดห้าเลยไอ้เหี้ย
กรรมการไงกรรมการนั่งอยู่ข้างหน้าเขาบอก
ไม่มีอะไรไอ้เหี้ย
<laughs> บอกหน้าตาก็ดีรสชาติก็อร่อยเวลาก็ได้เห็นไหมล่ะบอกแล้ว
เฮ้ยมึงคิดขึ้นมาเมื่อกี้ใช่ไหมล่ะ
มุกก็ผ่านเนี่ย
อืมไอ้เหี้ยโอเคครับ เมนูอะไรนะเมนูเนี้ย
เมนูนี้เหรอ ต้มแซ่บซี่โครงหมูครับ
โอเค
โอเคครับ
<coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เราก็ขอปิดคลิปไปก่อนแค่นี้นะครับ ต้องไปล้างถ้วยแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe พวกเรานะครับเรื่อยเปื่อยไดอารี่ขอขอบคุณครับไว้เจอกันข้างหน้า bye.